ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนถึงเวียดนาม สื่อเวียดนาม VN Express เปิดระบบแชมป์ Frontale ทำไมถึงต้องการจะคว้าตัวชนาธิปคนนี้ไปร่วมทีม โดยเวียดนามยกชนาธิปสรงกระสินธ์เจ๋งในระบบ Frontale และจะพาทีมยกระดับสู่ ACL ในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม VN Express ตีข่าวใหญ่เลยนะฮะ ว่าแชมป์ญี่ปุ่นคว้ากัปตันทีมชาติไทยชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้ไปร่วมทีม โดยทางสื่อของเวียดนามรายงานข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลอาเซียนในวันนี้ ว่าหลังจากที่สโมสรคาวาซากิ Frontale ทีมแชมป์เจลีกของญี่ปุ่นในรายการล่าสุดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวกัปตันทีมชาติไทยวัย 28 ปีไปร่วมทีม โดยสื่อเวียดนามได้เปิดเผยมาว่าคาวาซากิ Frontale ต้องการที่จะเอาแชมป์เจลีกเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน หลังคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นมาแล้วถึง 2 ปีติดต่อกัน และต้องการยกระดับทีมเพื่อที่จะไปเจอความท้าทายในระดับ AFC Champions League จึงจำเป็นต้องนำเข้าชนาธิปเข้ามาสู่ทีม ถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของ Frontale ในครั้งนี้ หลังจาก2มิดฟิลด์คนสำคัญอย่างทางทานากะไปเยอรมนีเพื่อจะเล่นให้กับทางฟอนทูน่าดุสเซนดอฟและก็คาโอรุมิโตมะไปอังกฤษร่วมทีมกับทางไบรตันในช่วงซัมเมอร์ในฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาคาวาซากิ Frontale ก็มักจะเล่นภายใต้ระบบ 4-3-3 กับทางชนาธิปสรงกระสินธ์ที่สามารถเล่นได้ดีในระบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรุกหรือแนวรุกในครั้งนี้ โดยชนาธิปอยู่ระหว่างพักผ่อนกับครอบครัวที่ประเทศไทย หลังพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF Cup 2020 ในช่วงท้ายชนาธิปสรงกระสินธ์ได้รับการโหวตเป็นผู้เล่นดีที่สุดแล้วจากฝ่ายจัดการแข่งขัน และเป็นครั้งที่ 3 ที่เขาได้รับเกียรตินี้ 2 ครั้ง ซึ่งครั้งแรกในปี 2014 และ 2016 เป็นประวัติศาสตร์ของ AFF Cup ในครั้งนี้ และก็ไม่มีผู้เล่นคนใดได้รับเกียรติมากกว่า 1 ครั้ง ยกเว้นชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้นะฮะเป็นว่างานนี้ถือว่าสะเทือนถึงข่าวของเวียดนามเลย ชนาธิปโหดขนาดนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนๆซัปโปโรกับทาง Frontale ถึงการย้ายทีมของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ โดยงานนี้เนี่ยผมเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลของญี่ปุ่นกันดีกว่า ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง หลังที่รู้ข่าวว่าชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้จะย้ายทีมไปที่ Frontale เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน ฉันเป็นแฟนบอลของชนาธิปมาโดยตลอดนะ ขอบคุณนะคะ แฟนบอลญี่ปุ่นโพสต์ภาพเสื้อซัปโปโรหมายเลข18พร้อมกับลายเซ็นของชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปมาแล้วเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากแฟนบอล Frontale คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิฟรอนตาเล่คว้าชนาธิปเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแฟนบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปสงกระสินคุณกำลังจะไปคาวาซากิฟรอนตาเล่จริงๆหรอ คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้ชนาธิปย้ายไปที่คาวาซากิเพราะเขาต้องการแชมป์เจลีกและก็รายการเอเชียคือสิ่งที่เขาหวังอยู่ณเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาความสำเร็จของชนาธิปนั้นมีผลอย่างมากต่อทางคอนซ่าซึ่งสนับสนุนแนวคิดในการรักษาระดับเจลีกวันนี้เอาไว้ซึ่งประธานาธิบดีโนโนมุระโปรดเมตตากับทางซัปโปโรในรายการนี้ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันเสียใจที่ทางชนาธิปจะต้องย้ายออกจากทีมไปแต่สำหรับฉันแล้วฉันคิดว่าเป็นผลอะไรที่ดีที่สุดของนักลงทุนในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาว้าวในที่สุดก็ถึงเวลาชนาธิปกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาการย้ายทีมของชนาธิปเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปยังเบอร์ 18 อยู่ไหมจะรอชมกับระบบใหม่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิดึงชนาธิปไปจะกระดึงใครมาแทนยามาเนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปเป็นมากกว่าพลังมหัศจรรย์ของการตลาดไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาวันนี้ฉันตกใจฉันทานอาหารเช้าฉันรู้สึกเหงาเมื่อชนาธิปแห่งซัปโปโรเกี่ยวกับการย้ายไปยังฟรอนตาเร่เขาเล่นกับทางคอนซ่าเนี่ยค่อนข้างจะนานแล้วและฉันชอบที่สามารถเล่นได้มากเลยนะระดับเดียวกับของเรา คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณชนาธิปผมได้เจอคุณในนัดชิงชนะเลิศกับทางฟรอนตาเร่ในศึกดวลครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคุณเป็นมากกว่าการเป็นผู้เล่นคุณเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ก็อยากได้ แฟนบอลเผยช็อตการเล่นของชนาธิปในรายการ 2021 นี้ คอมเมนต์ต่อมาข่าวลือมาว่าชนาธิปกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ท้ายที่สุดแล้วมันคือศึก ACL มันจะเป็นโอกาสที่จะได้เห็นคุณมีส่วนสำคัญในศึกเจลีกและอาจจะได้แข่งขันกับทีมในประเทศบ้านเกิดของคุณพิจารณามาว่าดาราดังของไทยจะย้ายไปร่วมทีมแชมป์เจลีกอาจยิ่งใหญ่กว่าที่คิดก็เป็นได้ในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะแฟนๆทั้งคอนซาเลซัปโปโรและก็คาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ที่ได้ทราบข่าวมาว่าชนาธิปสงกระสินเตรียมจะย้ายทีม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สะเทือนเวียดนามตีข่าวใหญ่ RG ทีมลีกสุดของยุโรปต้องการตัวกวงไห่นะ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามตีข่าวใหญ่มาว่าบริก้า FC ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดของทางอารัตเวียต้องการเหยียนกวงไห่เข้าสู่ทีม โดยทางบริก้า FC ทีมแชมป์จากทางลีกรัสเวีย 3 สมัยเข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกพวกเขาต้องการเหยียนกวงไห่สตาร์ทีมชาติเวียดนามจากทางฮานอย FC เข้าไปร่วมทีมซึ่งทางสื่อของเวียดนามมองว่าสโมสรริก้า FC ขึ้นชื่อเรื่องของการสร้างนักเตะขึ้นสู่ผู้เล่นคุณภาพ การที่พวกเขาต้องการเหงียนกวงไห่เข้าสู่ทีมนั้น มีปัจจัยและก็จุดประสงค์หลายประการ ที่สำคัญต้องการยกระดับให้มีคุณภาพ อนาคตข้างหน้าเหงียนกวงไห่จะกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับทีมเลยนะ ซึ่งสโมสรบริก้า FC ปัจจุบันนำทัพมาโดยทอเทนฟิงอดีตนักเตะชื่อดังระดับโลกตำนานทีมชาติเยอรมัน และก็สโมสรบาเยิร์นมิวนิกซึ่งทางกุนซือนักยุทธศาสตร์คนนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเมื่อตอนที่เขาเป็นผู้เล่น เขาเคยค้าแข่งกับทางบาเยิร์นมิวนิก 9 ปี และทีมชุดนี้ก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกา 4 สมัย เยอรมันเนชั่นแนลคัพ 3 สมัย และก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2544 ก่อนจะผันตัวมาเป็นโค้ชและก็มีประสบการณ์ในการฝึกสอนในเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย และก็ญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้เนี่ยผมทางเหงียนกวงไห่นะฮะ เตรียมที่จะบินลัดฟ้าไปที่ยุโรปแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันครับ ลูกทีมซิโก้แปลงปลายพลิกแซงเฮ ดานังสุดมันไป 2-1 ศึกชิงถ้วยจักรพรรดิ โดยฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังแรงไม่หยุดนะฮะ ล่าสุดสามารถซิลชัยเหนือดานัง FC ไปด้วยสกอร์ 2-1 ถือเป็นชัยชนะนัดที่ 2 ที่ต่อกันซึ่งการแข่งขันฟุตบอลศึกชิงถ้วยจักรพรรดิกวางจุงปี 2022 โดยฮองอัญญาลายพบดานัง FC วันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาที่สนามกีฬากวินเยินเกมนี้ซิโก้เลือกใช้นักเตะเยาวชนเป็นส่วนใหญ่ มีมาเลซิโอยืนคุมแนวรับ ส่วนหน้าเป้าใช้วอชิงตันบรันเดาค้ำหอก แถมปาร์คคังซอกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนาม เดินทางชมเกมเพิ่มเติมในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ โดยครึ่งแรกนะผมงานนี้ดานัง FC ออกนำไปก่อน 1-0 จากลูกฟรีคิกของวันโง และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ แต่ว่าครึ่งหลังซิโก้ปรับทัพใหม่ส่งบายาโนและก็ส่งแผงฤทธิ์ทันทียิงตามตีเสมอ 1-1 จากนั้นโบดินลัมมากดประตูชัยให้อองฮันยาลายพลิกแซงขึ้นนำไป 2-1 ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมเจาะประตูกันเพิ่มเติมไม่ได้จบ 90 นาทีฮองอัญญาลายพลิกเอาชนะดานัง FC ไปด้วยสกอร์ 2-1 ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ผมดูแล้วเนี่ยทางปาร์คคังซอก็หวังว่าเด็กชุดนี้จะสามารถดึงเข้าไปร่วมทีมชุดU23 ปีของเวียดนามได้ในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มิโยรับเสียดายชบาแก้วอดอุ่นเกือกชนเมียนมาหลังโอมิครอนระบาดหนักซะอย่างนั้น โดยทางขุนซือของทัพชบาแก้วเผยรู้สึกเสียดายที่ทีมชาติเมียนมาเปลี่ยนแผนกระทันหันในการเก็บตัวส่งผลให้ทางทีมชาติไทยไม่สามารถจัดการการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรได้ตามแผนที่วางเอาไว้แต่เชื่อว่าทีมก็พร้อมจะลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อินเดียนะ โดยตามแผนการเดินทางทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยดำเนินการประสานงานกับทางสมาคมฟุตบอลเมียนมาซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ภายใต้โครงการ Test and Go เปิดประเทศของทางรัฐบาลเพื่อจัดการการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องวันที่ 9 และก็ 12 มกราคมก่อนที่ล่าสุดจะมีการระงับการเข้าประเทศแบบ Test and Go หลังมีการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนในครั้งนี้ หลังจากต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันทางมิโยะกุนซือของทัพชบาแก้วได้เปิดเผยมาว่าคิดว่าการเตรียมทีมของทีมในช่วงที่ผ่านมาภาพรวมถือว่าออกมาได้ดีมากเลยนะและคิดว่าเรานั้นจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการเก็บตัวในครั้งนี้ส่วนเรื่องการอุ่นเครื่องนั้นคิดว่าหากมันมีมันก็จะเป็นการทดสอบที่ดีสำหรับเราที่ต้องการเกมนัดกระชับมิตรระดับนานาชาติซึ่งทางเราก็เสียดายที่ไม่สามารถจัดการแข่งขันนี้ขึ้นมาได้ตามแผนที่วางเอาไว้คิดว่าทุกคนเองณตอนนี้ต่างเข้าใจคอนเซปต์ของทีมแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไปและเตรียมวางแผนกับครั้งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ